สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำ notification ราคาทองวันนี้นะคะกันนะคะ โดยวิธีการทำเนาะเราก็จะเข้าไปหาเว็บราคาทองคำนะคะ ของสมาคมผู้ค้าทองคำนะคะ นะคะก็จะเป็น Gold Trader ก็ได้นะคะ หรืออันนี้ก็ได้นะคะ วิธีการทำนะคะเราจะใช้ n8n เนาะในการตั้งนะคะ step แรกเลยนะคะ เราจะใช้เป็น trigger manually ก่อนเพื่อ test ว่ามัน work ไหมนะคะแล้วก็สิ่งที่เราจะใช้ในการไปดึงข้อมูลในเว็บมานะคะ ก็คือจะเป็นตัว HTTP request เป็นตัว request ที่เหมือนกับการกดAPI ทั่วไปเลยนะคะ เราก็จะไป request หน้าเว็บเว็บนี้มานะคะ URL นะคะ ซึ่งอันนี้มันเป็นข้อมูลที่ใครเข้าเว็บก็สามารถกดได้เนาะ เพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นต้องมี authentication อะไรนะคะ ข้อมูลที่ออกมาได้นะคะ มันก็จะเป็นข้อมูลเป็นภาษา HTML ยาวๆนะคะ ก็จะเป็นข้อมูลใหญ่ๆเลยนะคะ สิ่งที่เราอยากได้เพิ่มเติมนะคะ ก็คือเราอะอยากดูแค่ราคารับซื้อเนาะ คือจริงๆแล้วที่มาคือเมื่อวานก่อนไปซื้อโปร 0% 3 เดือนของ Aurora มานะคะ ถ้าเรามาคำนวณแล้วก็คือมันจะต้องขึ้นไปถึงแบบ ประมาณ 54,000 52,000 นิดๆนะคะ ถึงจะกำไรเนาะ เพราะว่าซื้อมาที่บาทละ 51,400 เนาะ บวกกับค่าโมอีก 700 ก็จะเป็น 52,100 นะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติบวก spread อีก 100 ที่มันจะเป็นส่วนต่างระหว่างซื้อกับขายเนาะ เพราะฉะนั้นราคาที่เราอยากขายจริงๆคือ 52,300 นะคะ ก็เราก็จะมาดูกันว่า เอ้ย ถ้าราคาตรงเนี้ยมันขึ้นไปถึง 52,300 แล้วให้เตือนเราหน่อยนะคะ วิธีการนะคะ เราก็จะคลิกขวานะคะ แล้วก็กด inspect นะคะ เพื่อดูว่าไอตัวก้อนก้อนนี้ค่ะ มันอยู่ตรงไหนนะคะ มันจะอยู่ในคำว่า detail price นะคะ เราสามารถกด copy ได้เลยนะคะ copy element ได้เลยนะคะเสร็จแล้วเรากลับมาใน n8n นะคะ เราก็จะไปใช้ตัวที่เป็น HTML นะคะ นะคะ ก็จะเป็น extract HTML content นะคะ ก็ source จะเป็นตัวนี้เลย จริงๆเราอยากได้ key ที่ชื่อว่า detail price UC go BL buy เนาะแล้วเราก็ไปลบทิ้ง ที่เหลือทั้งหมดนะคะ แล้วก็ใส่ hashtag ไว้ข้างหน้านะคะ พอเรากด execute นะคะ สิ่งที่ได้ก็คือน้องก็จะไปแกะมาให้ว่ามันเป็นเลข 51600 นะคะ สังเกตว่ามันจะเป็นเลข 51600 ที่เราอยากได้นะคะ สมมุติเราอยากได้ราคาตัวนี้เนาะ เราก็กด inspect ตัวนี้ได้เหมือนกันนะคะ ว่าตรงนี้มันเป็น go BL buy นะคะ พอเราได้ราคาตัวนี้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะส่งตัวนี้ค่ะไปเป็นHTTP request เหมือนกันเนาะเข้าไปใน Line ของเรานะคะ อันนี้พอดี หลินจะมีตัว Line อยู่แล้วที่เอาไว้แจ้งเตือนเนาะ แต่ถ้าสมมติว่าไม่เป็น Line เนาะHTTP ตัวที่เป็น Line นะคะ เราก็จะใช้เป็นตัว post ก็ได้นะคะ เป็นตัวนี้Line HTTP post นะคะ ก็จะเป็นตัว messaging API ธรรมดานะคะ ที่จะใช้ส่ง message นะคะ เป็น push message นะคะ หรือถ้าสมมติเราไม่อยากให้มันเป็น push email เนาะ push message นะคะ อีกท่าหนึ่งที่จริงๆเราสามารถทำได้เลยก็ให้เป็น send email ก็ได้นะคะ หรือจริงๆเราอยากให้มันส่งมาใน team message ก็ยังได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วตรงเนี้ยแล้วแต่ว่าขาออกจะเป็นยังไงนะคะเคสนี้ตรงนี้เราบอกว่าเราเป็น post แล้วกันเนาะ post เป็น push message ในAPI นะคะของ Line นะคะ ทีนี้เราก็จะเลือก authentication ที่เรามีการทำไว้อยู่แล้วนะคะ พอดีหลินก็จะมีตัวบอทของหลินอยู่แล้ว มินิแบร์เนาะ ก็จะมี authorization อยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็ไปติ๊ก send body นะคะ ก็เป็น using JSON นะคะ วิธีการโพสต์เราก็ไม่จำเป็นต้องไปดูอะไรนะคะ เราก็ไปดูตรงนี้นะคะ แล้วเราก็มาหยอดเนาะ ทีนี้ก่อนที่จะไปทำอะไรได้เนาะ เราก็จะต้องไปหาก่อนว่าเรา user ID ของเราคืออะไรนะคะ เพราะเอิญหลินมีแบบเหมือน user ID จดไว้แล้วเนาะว่าได้อะไร ถ้าเกิดไม่มี user ID ตัวนี้ก็อาจจะได้มาซึ่ง webhook นะคะว่า เอ้ย เราอยากรู้ว่าเราเป็น user ID อะไรนะคะ นี้เราก็ไปหา user ID แบบหนึ่งนะคะซึ่งอันนี้จะเป็น user ID ของหลินนะคะ ก็จะเป็น u จุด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  aed นะคะวิธีการก็คือ message เนาะ อันนี้เราก็เปลี่ยน message จาก hello world ตรงนี้ก็เป็นราคาทองวันนี้เนาะ แล้วเราก็เอาตัวนี้ใส่ลงไปนะคะเราลอง test ดูนิดนึงว่า message ตัวนี้มาไหม อ้าว ไม่มา ลองแก้ใหม่ก่อนนะคะอ่ะอันนี้แปลว่า send สำเร็จแล้วนะคะ ถ้าเราไปดูใน Line ก็แปลว่าตัว Line Message ตัวเนี้ยก็ได้ถูกส่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเปิด Line ให้ดูนะคะ ใน Line ตรงนี้ก็จะขึ้นมาว่าราคาทองวันนี้ที่เราพิมพ์ไปเลยนะคะ ทีนี้อันต่อไปเนาะคือเราก็จะมาตั้ง schedule และแทนที่มันจะเป็น when execute เนาะเราลบทิ้งนะคะ แล้วเราตั้งเป็นตัว schedule trigger นะคะว่าเราอยากจะให้น้องตัวเนี้ยเช็คทุกๆกี่วันหรือกี่ชั่วโมงนะคะ สมมติเราบอกว่าอ่ะลองไปเช็คทุกๆ 6 ชั่วโมงดูนะคะแล้วก็ไปต่อกับ HTTP request เหมือนเดิมเลยนะคะลอง test อีกรอบซิว่า workflow ไปไหมนะคะราคาทองวันนี้ยังวิ่งเหมือนเดิมนะคะ โอเค ทีนี้เราบอกว่าเราไม่ได้อยากรู้ราคาทองตลอดไป เราอยากรู้เมื่อราคาทองมากกว่า 52300 เท่านั้นเนาะ อ่ะหรือว่าอาจจะเมื่อน้อยกว่าอะไรเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะไปทำเรื่องของ if นะคะ ก็คือถ้าราคาทองตรงนี้นะคะ น้อยกว่าอะไรเท่าไหร่เนาะ อ่ะ is greater than เนาะอ่ะเพื่อทดสอบก่อนเนาะเราก็อาจจะใช้เป็นแค่แบบ 20,000 ก่อนเป็น dummy นะคะ ลอง test ดูนะคะ น้องจะ error นะคะ เพราะว่าตอนนี้มันยังเป็นตัวอักษรอยู่เนาะ เพราะว่าน้องจะบอกว่ามันเป็นตัว A อยู่นะคะ วิธีการเราก็สามารถน้องบอกคำตอบมาแล้วด้วยว่าให้กด to number นะคะอ่ะกด to number ลงไปนะคะ ลอง test ดูอ่ะน้องบอกว่าไม่ได้นะคะ ไม่เป็นไรเราก็เอาใหม่แล้วก็เราก็ไม่ได้แก้เองเหมือนกันนะคะ เราก็ตรงนี้ไปถามน้อง ChatGPT ได้เลยนะคะน้อง Gemini ก็ได้นะคะ ว่า เอ๊ะ I want to convert this to number in n8n เนาะน้องก็จะคิดมาให้เรานะคะว่าเราจะแก้ยังไงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดรอน้องคิดแป๊บหนึ่งนะคะ นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องให้ทำนะคะก็คือน้องให้ใส่เป็น trace float เนาะแล้วก็ replace นะคะอ่ะไหนลองดูซิว่าน้องสิ่งที่ทำมาโอเคไหมตึ้งเราจะเห็นได้ว่าตรงนี้มันกลายเป็นตัวเลขแล้วเนาะอ่ะอันนี้โอเคนะคะ ก็จะกลับเป็น true นะคะ ทีนี้เมื่อกี้เราบอกว่าเราจะไม่เอาเท่านี้เนาะจะเป็นเอาเป็น 52300อ่ะเราลองกด test อีกรอบค่ะ ตอนนี้มันจะเด้งเป็น false แหละ เพราะว่าราคามันยังไม่ถึงเนาะอ่ะก็จะไม่ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็สามารถได้ flow แล้วว่ามีเงื่อนไขว่า ถ้าเกิดสมมุติราคาทองถึงราคาเท่านี้แล้วนะคะ ให้ส่งมาเตือนเราใน Line นะคะ เห็นไหมว่าจริงๆแล้วเราสามารถใช้ตัว n8n เพื่อแจ้งเตือนราคาทองได้อย่างง่าย ๆเลยนะคะ ก็หวังว่าตัว demo ตัวนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็เดี๋ยว save ไว้แล้วเดี๋ยวจะ Export เป็นตัว Blueprint ทิ้งไว้ให้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ